ทุกคนจ๋าวันนี้หมามีจะมาเข้าป่ากับลูกชายสองคนนะคะ จะเข้าป่าให้ถึง เก้าสิบเก้า วัน ทุกคนมาลุ้นกันว่าหมามีกับน้องแบทจะเข้าป่าถึง เก้าสิบเก้า วันหรือเปล่า อี พี แรกจะอยู่ได้กี่วัน ทุกคนคอมเมนต์มาทายกันดูนะคะ ไปดูกันเลย
เราจะเล่นในกี่นาทีอะ
เล่นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมง
จะดูว่าจะถึงเก้าสิบเก้าวันไหมทุกคนลองมาทายกันดู
เราต้องใช้ไม้เยอะๆนะ หนูจะใส่ไม้เข้มไฟมันไม่จะใส่ไม้โต๊ะคราฟนะ
โอเค แต่ว่าเราต้องไปหาเด็กด้วยนะ ใครจะไปหา
หนูหาเอง มันมีถุงดีอยู่ เดี๋ยวมันมีใส่เครื่องคราฟนะมันมีเก็บ
เดี๋ยวมีไปหาเท้ากระต่ายให้แบทก่อนแล้วกัน
แล้วมันมีเก็บเหล็กด้วยนะ มันมีต้องเก็บเหล็กด้วยนะ
เหล็กหาจากไหน
มันจะเป็นชิ้นส่วนเหล็กหรือหยิบ
ตามพื้นใช่ไหม
หยิบมา
แต่ภารกิจแรกของมีมีจะหาเท้ากระต่าย เอ้าแบทมีถุงดีแล้วใช่ไหมสิบเจ็ด
สิบห้า
สิบห้าหรอโอเคงั้นมีขอหาเท้ากระต่ายก่อนเพราะมียังไม่มีถุงดี แล้วเดี๋ยวมีไปหาหนังหมาป่าให้แบทจะได้เอาขวานดี
อะไรหนูต้องการหลังเท้ากระต่ายนี่
ก็แบทมีกระสอบดีแล้วไง
ก็ก็คัดอาชีพหนูมันให้มา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเท้ากระต่ายแลกแลกอะไรก็ได้ลืมไป
อาชีพหนูมัน อาชีพหนูมันสุ่มของไง
แบทอาชีพอะไรนะ
อาชีพหนูอาชีพนักไฟเอ้ย เอ่อ อาชีพ เอ่อจำไม่ได้
มีเป็นคนที่ดวงกุดในการหาเท้ากระต่ายเชื่อไหม ตัวที่สองแล้วยังไม่เจอ
มีเอาเอาเอา ไป ตอนแรกๆเขาให้ตัดไม้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปหาทางก่อน
เนี่ย
เฮ้ยค่อยไปหาทางก็ตัดตอนตอนบ้านเราตึงๆมามี
เห็นปะ
ช่วยกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกตัวหนึ่งเอาเลย
ให้มันฐานใหญ่ๆก่อนดี
โอเค
เร็วเดี๋ยวแคมไฟหมดเติมไม้ด้วยมัน
ให้มีเติมอะไรนะ
เติมไม้เดี๋ยวก็ตายมันไม่ต้อง
เติมในที่คราฟหรือเติมในกองไฟ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายหนูจัดการเองมามีเรื่องไม้
โอเค ให้มีค่ะให้ให้มีใส่ที่คราฟหรือว่าใส่ในกองไฟ
ใส่สองอย่างเลย
สั่งมาได้เลยจ้ะ
แต่ตอนนี้ แคมไฟน่าจะน้อย
กองไฟน่าจะน้อยใช่ไหม เออไม่อยากรู้ว่ากดกระดิ่งทำไมเหรอ
ลูกกระดิ่ง
ใช่
เอาไว้บอกว่าเราอยู่ตรงไหน อาจจะคิดไว้ตรงไหนก็ได้
มืดแล้ว
เอออัปเดตสุดๆเจอเหล็กเจอเหล็ก แต่มาตัวครับยังไม่ได้
ยัง
ครับ
ยังยัง กำลัง
ตัดไม้
ตัดไม้ มันไม่มีขวานดีไง มันเลย
ฟาร์มอาหารฟาร์มอาหารมาให้หนูด้วยนะ หนูเด็กหนูหิวเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันเสียงหนูเลย ยังไม่ได้ใส่สักอัน
โอ้ได้น้ำวิดีได้น้ำมันน้ำมัน น้ำมันดีอยู่ เอาไว้ไอ้นี่ไงเติมไฟเติมไฟได้เยอะเลยนะน้ำมัน
จริงป่ะคะ มาเติมเลย
ลองเติม
มียังไม่มีกระสอบดีมีอยากแลกกระสอบดีมาก่อนเพราะว่าจะได้มาเก็บไม้ได้เยอะๆ
โห ครึ่งหรอ เย้ เดี๋ยวเหล็กหนูหายไปไหน เหล็กเหล็กหนูจะเอามาทอดอยู่แล้วนะ แผนที่ก่อน
อย่างไรแอดแอด
นี่อย่าตายเร็วนะขอร้อง
ไม่ตายหรอกมีเริ่มเซียนแล้ว
ไม่เชื่อ
เก่งแล้วตอนแรกๆเล่นไม่เป็นตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้วเนี่ย
ไม่จริงนี่เติมไฟหน่อยแคมไฟจะเต็มแล้ว
โอเคโอเคได้ค่ะ
ถ้าแคมไฟจะเต็มแล้วเราไม่ลีลาไม่เติมอ่ะมันมันก็จะดับลงไป
เนี่ยวันที่สองขึ้นแล้วเนี่ยยังไม่มีเท้ากระต่ายไปแลกเลย
ไม่เป็นไร เราค่อยแลกวันที่สิบแปดอีกที
จะได้เก็บ ปืนมาได้ทีละเยอะๆไงลูกต้องเดินไปเดินมา
หนูกินเนื้อดิบ เวลาเด็กเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โห เดินเองได้ไงอ่ะ สองตัวไหวอุ้ยโอ้โหเลือดเลือด หนูไปช่วยเด็กแต่เลือดน้อยมาก มีโอ้โอ้จะมาปลาไล่สองตัวเลือดแดงแล้ว
เดี๋ยวแบทอย่าตุยนะไม่มีผ้าพันแผลนะลูก
ช่วยด้วย
แบทมีได้เท้ากระต่ายแล้วแบทมาเอาเร็ว
โอเคเร็ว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 มาปะ
มาเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ไปหาไปเอาขวานดีมา
มีเติมไฟเร็วๆเดี๋ยวแค่ไฟมัน
ได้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 
จะหมดเร็ว เองมีสองอย่าง
อ้าวแล้วถ้าไฟดับก็คือตุยเหรอ
ก็คือไม่มีที่ปลอดภัย
อืม
วางกระดิ่งไว้ตรงนี้กันแล้วกัน โอเค
แล้วไปแลกมายังคะ
ระดับสี่ และแล้วนี่
ไฟมาถึงระดับที่เท่าไหร่อ่ะ
สี่ เลเวลเต็มคือเลเวลหก ตอนนี้เราเลเวลสี่โอ้โหเลเวลสี่สามสิบสาม
ลืมวิ่งอีกแล้ว
เลเวลสี่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใส่ด่วนเลยเลเวลสี่จะสามสิบสามเปอร์เซ็นต์รีบช่วยกันใส่ด่วนเลย
ใช่แล้วครับ
แคมไฟ
โอเค ก็อยากได้เท้ากระต่ายมาขอไปมา ซื้อถุงดี
โอ้โหเหลือสามสิบห้า ด่วนด่วนสี
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
ด่วนสี ด่วนปีเร็ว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 
กำลังหั่นเอ้ยกำลังหั่น
มันอะไร
หั่นฟืน ตัดต้นไม้พูดผิด
หนูเห็นมามีไปไปลองช็อตโดนต้นไม้ทับอะ
เหรอ
ไอ้ก็ก็คือนายที่โดนต้นไม้ทับ
ยังไม่ได้ลงเลย
ลงไปแล้วหนูเห็น
จริงปะ
เออ
นี่ลงวันผิด
เห็นกับตาเลย บอกโอ้ยมันไม่โดนต้นไม้ตก
เหรอ
เอออันนี้เรื่องจริงไม่โกหกสาบานเลย มันมีตัดไม้อยู่แล้วต้นไม้ตกมาทับอะ
อืม
ไประดับเท่าไหร่เอ้ยระดับสี่แล้ว แล้วมันขึ้นเลขอะไร
สี่สิบเอ็ด
สี่เอ็ด
สี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อโอนดีบอกครับ โอ้สี่สิบสาม ตัดไม้แล้วรีบไปเติมกัน มืดแล้วไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมามีล่อกวางส่วนหนูตัดไม้ชิวๆถ้ากวางมาหมามีวิ่งหนีกวางนะล่อให้หนูหน่อยหนูจะได้ตัดไม้
เอา แต่ถ้ามีตุยอ่ะ
ก็ก็วิ่งไล่ กวางวิ่งไล่มาก็หนีให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูตัดไม้เอง
โอเควิ่งหนี
ลอยน่ะรอรอกวางน่ะ เดี๋ยวเจอถ้าเจอนะ จะไปออกไปหากวางเลยนะ ตัดไม้แล้วรีบออกมาที่แคมป์ไฟ ด่วน
จะหมดอีกแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยว เราลีลาปล่อยมัน
โอ้ยไม่ได้เท้ากระต่าย
ให้น้ำมันหมด เฮ้ยเจอถ่านเจอถ่านดีมาก เจอถ่านอู้โชคดีมากเจอถ่าน โชคดีโชคดี โอ้ถ่านเพิ่มเยอะอยู่นะแต่ไม่เยอะมาก เห็นมานั่ง แป้ว รีบเติมไฟเร็ว
โอเคครับ กำลังไปแล้วครับ ต้องกินอาหารซะแล้ว ก่อนที่จะตุยเพราะหิว
มีคนดังคนหนึ่ง มีคนดังคน คนหนึ่งเขาเลยก็ก็คือแบบ ให้ถึงอะไรให้ถึงหนึ่งพันวันโดยที่ไม่ตัดไม้
เอ้า
เขาผ่านเฉยเลย
จริงปะ ก็แบบกินอาหารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมีหอติ๊กหอหนึ่งที่มันปลอดภัย เฮ้ยโชคดีต้นไม้เกิดใกล้ๆและหลายต้นติดกันนั้น
อ๋อตอนนี้วันที่สามแล้วนะคะ
ตอนนี้สามผ่านมาเก้านาทีแล้วเนี่ย
แล้วก็ เหรอรู้ได้ไง
ดูเวลา โอ้ได้ไม้มาเพียบเลย
วะทำไมทำไมได้ไม้เยอะจังเลย
หนูตัดหลายๆต้นพร้อมกัน
อ๋อ
มันมีหลายๆต้นมาชิดกัน
เดี๋ยวมีไปหาเท้ากระต่ายให้ได้ก่อนมีอยากได้ ดีจะได้เก็บทีละละเยอะๆหน่อย โอ้ยเป็นคนที่ดวงกุดกับการหาเท้ากระต่ายมากๆ
หกสิบแล้ว เรื่อยๆเดี๋ยวลดมันลดไปสี่สิบอุ้ยเจอไม้เต็มเลย ไอ้ไม้ตัวนี้มันดอกเยอะ เจ็ดอันพอดีอะ เจอไม้เจ็ดอัน ตกพื้นอยู่ไอ้หกอัน
แล้วช่วยฟันกระต่ายหน่อย
อืมบอกให้ตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวก่อนดีหาอาหารให้ก่อนอาหารใกล้หมดแล้ว
ก็แคมไฟเดี๋ยวมันหมดแล้วไง ให้มันเลเวลห้ากันได้ไหม
แต่ถ้าเลเวลมันขึ้นมันจะดีเหรอ
ลดช้าขึ้น
อะไรลดช้าไฟ
ไปลดช้าขึ้นแต่ว่าจะ
เอ้ยได้ละ
จะจะใส่ใส่แต่ว่าจะฟาร์มแคมไฟยากกว่า เลเวลหนึ่งใช้แค่สี่ห้าอัน
แบท เห็นนี่ปะพ่อค้า เออวันที่สามพ่อค้าจะไม่มา
เขามาเดียววันที่สิบแปด
โอ้โห <laughs> นี่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ วันที่สิบแปดมันก็สิบเจ็ดมันก็สิบหก มันก็สิบเก้าเลย
โอ้โห พระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวขอ ฝากเท้าก็ตายไว้ตรงนี้ก่อน จะหายไหม
ไม่หาย เก็บไว้ในกระเป๋าดีกว่าเยอะเลย จริง
ก็มันเปลืองพื้นที่
เออแล้วมันทำไม หนูหนูทำแบบนี้ประจำอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ถึงวันที่สามนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจเราโอ้ที่สำคัญ subscribe ด้วยนะคะติดตามติดตามเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี สองค่ะว่าเราจะอยู่ได้ถึงกี่วัน อี พี นี้เราไปก่อนจ้าบ๊ายบาย